มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตลกดังเสียชีวิตแล้ว สุดอาลัยศิลปินตลกรุ่นใหญ่ชาลี ดอกกระโดนเสียชีวิตแล้ว วันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม มีรายงานเปิดเผยว่าบรรดาเฟซบุ๊กของศิลปินตลกหลายท่าน ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของศิลปินตลกรุ่นใหญ่ ชาลี ดอกกระโดน หรือที่รู้จักกันในนามเตี้ยเล่นไม่ยากหรือเตี้ยคางคก ตามรายงานเปิดเผยว่าชาลีได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย หัวใจล้มเหลว เมื่อช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันนี้ โดยทางญาติจะนำร่างของตลกรุ่นใหญ่กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา ขณะที่เฟซบุ๊กของสังดอกสะเดา ได้มีการโพสต์ข้อความไว้อาลัยถึงตลกรุ่นใหญ่ว่า ดับอีกดวงร่วงอีกลาย ดังก็ตายไม่ดังก็ตาย เป็นสัจธรรมศิลปินตลกเตี้ยคางคก ชาลี ดอกกระโดน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ ทางด้านเก๋โกกิเชิญยิ้มคนบางซื่อ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของศิลปินตลกรุ่นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่าน ในนามว่าเตี้ยเล่นไม่ยากหรือเตี้ยคางคกในปัจจุบัน ความสุขและเสียงหัวเราะที่พี่เคยสร้างไว้นั้น ขอให้เป็นผลบุญนำพาพี่ให้ขึ้นไปสู่วิมานสวรรค์ด้วยเถิด พวกเราเหนื่อยกันมามากแล้วพี่ หลับให้สบายนะพี่ชาย ทางทีมงานมดข่าวพาเพลินขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ